คุณต้องมีคุณลักษณะ ที่ตรง กับปมของเขาครับ คนเนี่ยนะครับมันจะมี4ประเภทครับ1เป็นประเภทลุยครับ2เป็นประเภทที่ต้องการการยอมรับ3เป็นประเภทที่ชอบทำอะไรละเอียดครับ4เป็นประเภทที่ขี้เกรงใจครับ คุณต้องเช็คก่อนครับว่าแฟนเก่าของคุณมีคุณลักษณะแบบไหน เป็นคนที่ลุยๆไหมกินเร็วๆเดินเร็วๆปะแป้งปะทินผิว ขอไปไม่ใช่ปะแป้งปะทินผิวกินเร็วๆเดินเร็วๆนะครับทำอะไรแบบรีบๆเร่งๆคุณแต่งหน้ามันก็สตาร์ทเครื่องรถนะครับไม่ว่าคุณทำแล้วก็ตามแต่มันบอกรีบๆรีบๆวะอย่าช้านะครับแฟนเก่าของคุณเป็นประเภทที่1ไหมครับ2แฟนเก่าของคุณเป็นประเภทที่ต้องการการยอมรับพวกที่แต่งหน้าปะตินผิวมาร์กน่งมาร์กหน้าเซ็ตผมนะครับต้องแต่งหล่อแต่งสวยก่อนจะไปไหนมาไหนเนี่ยใช้เวลานาน นะครับเป็นประเภทที่ชอบมีเครื่องประดับอ c เซสซอรี่ต่างๆเครื่องแต่งตัวต่างๆเนี่ย เครื่องสำอางเยอะแยะมากมายครับแฟนของคุณเป็นประเภทที่2หรือประเภทที่3ครับพวกที่ชอบทำอะไรละเอียดละออเชื่องช้าไปซะหมดกวาดก็ต้องกวาดให้แม้ให้สะอาดนะครับล้างจานต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าอะไรก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้แฟนเก่าของคุณเป็นประเภทที่3นี่ครับ หรือครับประเภทที่4ครับคือแฟนเก่าประเภทที่ขี้เกรงใจครับใครขอยืมเงินก็ให้เขาไปหมด ใครขอยืมเงินก็ให้เขาไปหมดเลย แต่ตัวเองยอมทนลำบากครับ เพราะไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น วันนี้คุณต้องกลับมาเช็คว่าแฟนเก่าของคุณมีคุณลักษณะ1 2 3 หรือ4คุณต้องวิเคราะห์ครับ1หรือ2หรือ3หรือ4ครับ อะไรคือจุดเด่นที่สุด ที่แฟนเก่าของคุณเป็นครับ แฟนเก่าของคุณมีลักษณะไหนครับ5ครับ เมื่อคุณได้ ปมของแฟนเก่าของคุณแล้ว คุณก็จะได้ อะไรอย่างเครื่องมือ ในการทำให้คนเนี่ยอยากได้คุณกลับมาอีกครั้งกลับกันแล้วนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่เรามานั่งฝันถึงแฟนเก่าแต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำให้แฟนเก่านั่งฝันถึงคุณครับ กลับกันนะครับ มันกลับกันครับ คนส่วนใหญ่นั่งฝันถึงแฟนเก่าเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่จะทักมาเมื่อไหร่จะปลดบล็อกเมื่อไหร่จะไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้คือการทำให้แฟนเก่านั่งฝันถึงคุณไม่ใช่คุณนั่งฝันถึงแฟนเก่า เมื่อคุณได้ลักษณะของแฟนเก่าของคุณแล้วว่ามีลักษณะประเภทใด ข้อที่5ครับ คือการ โชว์ตัวเองครับ ให้ตรงกับปมที่เขาเป็นครับ อีกครั้งนะครับ ให้โชว์ตัวเองตรงกับปมที่เขาเป็นครับ โชว์ที่ไหนครับ ให้คุณโชว์ตัวเองในโซเชียลมีเดียครับ โชว์ตัวเองลงในโซเชียลมีเดียครับ กระบวนการนี้มันจะทำให้เขาเข้ามาส่องคุณมากขึ้นครับ ทำให้เขาเข้ามาดูคุณมากขึ้น ทำให้เขาเข้ามาส่อง story คุณมากขึ้น ทำให้เขาเข้ามากดไลค์คุณมากขึ้นครับ จำไว้นะครับ คนเราเนี่ย ความรักของคุณที่มันจบไปเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไม่อินครับ แต่ process ที่ครูคมสอนวันนี้ก็เลยครับคือการย้ายจากการที่เขาไม่อินเนี่ยให้กลับมาเริ่มที่จะอินกับคุณใหม่อีกครั้งครับ แล้วพอเขาเห็นภาพลักษณ์ของคุณบ่อยๆเวลาที่คุณตรงนะครับ กับปมที่เขาเป็น เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะกระโดดขึ้นมาอินกับคุณอีกครั้งครับ และมันจะทำให้เขาพยายามชวนคุณคุย ทักมาหาคุณโทรมาพยายามอยากที่จะเจอครับ คุณต้องทำให้เขากลับมาเริ่มอินกับคุณใหม่อีกครั้งครับ รู้ไหมครับปมของมนุษย์เนี่ย ที่ครูคมให้คุณไปถอดมาว่าเขามีลักษณะประเภทไหน ปมเนี่ยมันถูกฟอร์มมาจาก ส่วนของสมองมนุษย์เนี่ยครับถ้าเป็นวงกลมแบบนี้ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันแค่ 10% ครับ แต่ ขอไปจิตสำนึกแค่ 10% จิตใต้สำนึก 90% ครับ สิ่งที่มันฟอร์มออกมาเป็นบุคลิกเป็นปมของแฟนเก่าของคุณมันเกิดจากจิตใต้สำนึกครับมันคือจุดที่ลึกที่สุดครับ ถ้าคุณเห็นเนี่ยนะครับ อันนี้คือยอดน้ำแข็งครับและนี่คือใต้น้ำแข็งครับ มนุษย์จะทำทุกอย่างเพื่อหรืออยากได้ทุกอย่างเพื่อมาตอบสนองปมของตัวเองครับ คนบางคนมีปมว่าชีวิตเกิดมาจนครับพยายามฝักใฝ่หาความรวย คนบางคนมีปมครับว่าตัวเองโดนดูถูกครับพยายามทำทุกอย่างเพื่อ ลบล้างคำดูถูก โดยที่ไม่ได้คำนึงนะครับว่าเอ้ยคำดูถูกอันนั้นมัน เราพยายามพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมัน จะถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าพยายามพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันจะเสียเวลาหรือเปล่าคนจะไม่คิดเลยนะครับผู้ความเห็นหลายคนนะครับมีลูกศิษย์บางทีมาเข้าสัมมนาต่างๆพวกนี้มาบอกเนี่ยหนูมีปมมากเลยเนี่ยหนูพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างซื้อรถหรู ซื้อบ้านแพงๆต่างๆเพื่อเอาไปตบปากคุณป้าข้างบ้านเนี่ยที่มันดูถูกหนู แต่ผู้คนบอกว่า ไอ้ปมที่คุณพยายาม ทำทุกอย่างเพื่อมาปิดปมตรงนี้เนี่ยมันใช่ประโยชน์จริงหรือ เพราะบางครั้งมนุษย์ วิ่งไล่ตามทุกอย่างหรือทำทุกอย่างเพื่อมาตอบสนองปมของตัวเองเขาไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ที่พยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่เนี่ย มันเป็นประโยชน์จริงหรือเปล่าเพราะสมองจะมองข้ามช็อต วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณพยายามปรับตัวเองให้ตรงกับปมที่เขาเป็นมันจะทำให้คนวิ่งเข้าหาคุณ แล้วมันจะทำให้เขามองข้ามช็อตครับ อย่างเดียวที่เขา เล็งหรือเป็นเป้าหมายของเขาจะเป็นคุณ เพราะงั้นเนี่ย ข้อที่5คือ การโชว์ตัวเอง ให้ตรงกับปมที่เขาเป็น อย่าลืมนะครับมนุษย์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไล่ตามปมของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเป็นสิ่งที่ตรงกับปมของเขา ก็จะทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับปมที่เขาต้องการเขาก็ไม่วิ่งไล่ตามถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ